กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามแลง วันนี้เราก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บ ผลไม้ป่าอีก พี่น้องเอ้ย มาเก็บผลไม้ป่าเนาะ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันพี่น้องมาเก็บหมากอันหนึ่งอันนอง นี่พี่น้อง อันนี้ คือหมากดิบมันตัวนี้ นี่ ผู้หมากสุก พี่น้องว่าหมากหยังอันนี้บ้านพ่อแม่พี่น้องเอิ้นว่าหมากหยัง นี่คือหมากพี่พวนเนาะแต่พอบ่แม่นหมากพี่พวนพี่น้องเอ้ย โอ้ เต็มเทิงกกผู้ โอ้ทางเทิงผู้หลายแหงพี่น้อง หมากดิบมันแหงหลายผู้ อ๋อบัดนี้เราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บอันนี้คือหมากดิบมันพี่น้อง นี่ลักษณะนี่คือหมากเงาะ นี่คือหมากเงาะป่าพี่น้องเอ้ย แต่เป็นพวกผัวเนาะ นี่เนาะพี่น้อง บัดนี้เราก็เก็บได้สองผัวเลยพี่น้องเอ้ยนี่ หมากมันชุกโบเอ็มพี่น้องเอ้ยนี่ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าหมากคายเขาเลยพี่น้อง นี่ นี่คือกับมะเงาะเนาะนี่ ลูกมันพี่น้อง อือหือ คือกันเลยกับมะเงาะ เป็นพวกบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่นะ โอ้โห กินรสชาติที่เป็นหวานๆเลยพี่น้อง ถ้ามันบ่สุกนี่มันจะเป็นผัดผาดสมๆน้อยหนึ่งเนาะ แต่คันว่ามันสุกนี่มันจะเป็นหวานๆคันซ้ำนี่ก็หวานแหละพี่น้องเอ้ย แซ่บ นี่พวกนี้ก็ นี่พี่น้อง สองผัวละ นี่ ซ้ำนี้ที่ว่าหวานแหละพี่น้องเอ้ย อ่าประเภทสัตว์ป่าประเภทกระรอกกระแต ประเภทกระเล่นเนาะมักกินขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมันหวานแซ่บ เขาสิเก็บต่ออีกผู้ทางหน้าผู้พี่น้อง หมากมันเหลืองหุ้งอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ตัวนี้ นี่ตัวนี้ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย มาเก็บหมากอันหนึ่งอันนอง เหมือนกัน ก็เอาก่อน หมากตัวนี้ เฮิมเฮิมมันแนวก็จะเอาพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง อือหือ กำลังเริ่มได้ที่แล้ว เอาปวดผัวเลยได้พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ผัวนะพี่น้อง นี่พี่น้อง จ้า อื้อหือ หยาบขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เหนียวขนาดเลยอันอันนี้มัน หมากมัน นี่พี่น้อง หมากตัวที่มันสุกเอ็ม จะเป็นแดงๆไปสิเนาะ นี่ แดงๆไปสิเลยพี่น้อง สุดยอดเลยได้ ทานากะผู้ตัวนะ ผู้หัวนะ เทิงผู้ก็หลายอยู่พี่น้องผู้ ผู้ เดี๋ยวเขาเก็บก่อนพี่น้องเลยจะไปเฉลยว่าเขาจะเก็บได้หลายไหนเนาะ นี่นะพี่น้อง หมากมันก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ตัวเอ็มเลยพี่น้องเอ็มข้างเอ็มแหน่ตัวนี้ โอ้ยได้หลายเติบพี่น้องเลยครึ่งกระสอบหน่อย โอ้ย กินรสชาติก็จะเป็นหวานๆหอมๆพี่น้องเลย นี่พี่น้อง ตัวนี้คือนวลทางในมัน จะเป็นแบบนี้เลยเนาะเด้ นี่มันจะเป็นขาวๆพี่น้องเลย มีในก็มีพี่พวน มันหวานพี่น้องหอม ออกแล้วก่อน อื้อหือ สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บ หวานหอม ออกจากป่าก่อนเนาะบ้านนี้ ตอนนี้ก็ค่อยคำลุกแรงแล้วพี่น้องเอ้ย
บ้านนี้เขาก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันผลงานที่ได้ นี่ อื้อหือ หมากเงาะป่าพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาสิเอิ้นว่าหมากไข่ขาวเนาะ นี่ อุ้ย หัวใหญ่ พี่น้อง คันเขาไปขายนี่เขาขายพูละสิบพันไปเลยพี่น้อง พูละสิบพันกีบหรือว่าพูละยี่สิบบาทเนาะ นี่ แพงกว่าหมากพี่พวน ว่าตัวนี้มันสิหายากพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้คือ ตัวที่มัน กำลังเหิบเนาะ แต่ก็หวานกันเลยพี่น้อง หัวใหญ่แห้ง เพื่อออกมาเพื่อออกมาเพื่อมาหอดเทือนพี่น้องเอ้ยจนค่ำจนมืด นี่ พวงใหญ่ๆพี่น้อง เบิ่งกันเนี่ย โอ้ แดงเปี้ย นี่ หมากงามเลยเด้พี่น้อง ตัวนี้สีแดง มาเด้อมาเด้อพี่น้องใครอยาก เดี๋ยว ตัวซ้ำพอดีห้ามๆนี่ก็แซ่บพอดีแซ่บเลยพี่น้องแซ่บ นี่ แกะออกมาไปที มันก็จะเป็นทางในมันก็จะเป็นคล้ายๆคือหมักที่พวดเนาะ นี่ นวลจะเป็นขาวๆพี่น้องเลย อือหือ หวาน หวานแซ่บพี่น้อง มันจะออกรสชาติแบบหวานๆหอมๆ เอ้าไม่ได้ใช้ตุ่มหืม <coughs> มันเอ็มพี่น้องเลย อือหือ สุดยอด เดี๋ยวจะได้หาชิไปให้ทำไมลองชิมบ้าง นี่พี่น้องเลยแกะออก แกะกาบออกคล้ายๆคือมักพี่ผวนเนาะแต่ว่า มันสีมันสีแหน่นกว่าพี่ผวนนะพี่น้อง อือหือ ตัวนี้จะเป็นประเภทขนน้อยตัวนี้ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าหมักลิ้นควายเนาะ เบิ่งชิมพี่น้อง ขนมันก็สิน้อยกว่าตัวนี้พี่น้อง แตกต่างหมอนี่ขนหลายหมอนี่ขนหน่อย ขนสั้นเนาะ แดงๆแบบสีขวดโว้ยสุดยอดเลยล่ะ อืม นี่ ตัวนี้คือหมักลิ้นควาย หมักลิ้นควายนี่มันมันสุกหรือมันคล้ายคือหมักขี้ผวนพี่น้อง แต่หวานหอมคือกันกับหมักคายขาวเนาะ อือหือ นี่พี่น้อง นวลมันสิออกสีเหลืองๆจักหน่อย อือหือ แซ่บ หาก็ได้หาก็ได้กินครั้งแรกของปีเลยพี่น้อง อื้อหือ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ผลงานที่ได้กะ ตัวนี้คือ พอดีหวานๆพี่น้องเลย ถ้าเอาสีเหลืองอันแต่หมากแดงอย่างเดียวนี่โอ้ย ก็คือสิได้บ่หลายดอก เราต้องเลือกเราต้องเอาหมากสีนี้นำตัวนี้นี่สิพอดีหวานๆแบบหวานๆอมเปรี้ยวพี่น้องสหวานๆจักหน่อยเนาะ ตัวสุดยอดเลยล่ะพี่น้อง อืม อืม นวลอยากออกขาวๆ อืม ถ้าให้เฮาหมักเด้อ นี่ซ้ำนี่พี่น้อง บ่หวานแล้วก็บ่สมพอดีหุ้ยซ้ำนี่ นี่ แกะออกมัน แบบนี้เลยเลยพี่น้อง เนื้อมันก็สิแน่นตึบปึดเลยเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำกันใกล้ๆนี่ เนื้อมันพี่น้อง นวลมันสิเป็นสีเหลืองๆเลยทุกคน สุดยอดนะ อืม
ไหนมันก็
สุดยอด กินบ่มะงอก
เออ โอ้ยกินเลย
ฮะ
กินเลย
เอาชิมเบิ่ง
มันผสมนะ
ชิมเบิ่ง
มันผสมนะให้อะไรนี่นะ
นี่แกะกำมันออก
งอกชุดยังไม่ชุกนะ
สุกแล้ว
อืม
มาพี่ฮะ เป็นอะไร
แคบอยู่
สบายดีปะลุงแล้ว
ไม่ได้ไปรู้
อืม เป็นอะไร
เอาคอยเดียว
หืม
เอาคอยหน่อย
เอาที่เอาให้ดอก
ไป
นี่แกกำมันออกเลย
มันเคยบอกว่า
เอานี่
อืม
ลองชิมดู ยำกินเบิดเลย
ครับ กินเลยนะ
แน่น เป็นอะไร
ครับ
อือหือ สุดยอดพี่น้อง ว้าว เบิ่งนำกันพี่น้อง นี่อ่า สุดยอดสุดยอดพี่น้อง เอาไปสู่ทำแม่กินพี่น้อง ไป
ใช่
อือหือ
แมวถามอยู่ว่าอะไร
อืม พี่น้อง ทำแม่เพิ่นกำลังหมกปลาพี่น้องเอ้ย นี่
หมกปลาพี่น้องเอ้ยปลาหมากยังแดงๆค่ะสบายดีพี่น้อง
หมกปลาสิไปขายเนาะ
แม่นเมื่อเช้านี่ก็ได้หาชิปพันกี
นี่ เอามาสู่ทำแม่กินพี่น้อง
โอ
แดงจึ้งค้รึ่ง
เบิ้งเบิ้งหมกปลาก่อนจะสิชิมเบิ่งพี่น้องเอ้ย ต้องได้ปีนขึ้นไปเอาอีกปลาเต้า
แดงจึ้งครึ่ง จัดให้ทำแม่ชิมมึงก่อน
เบิ้งมีบุมแม่แม่เฒ่าสิชิมเบิ่ง
กินมาแล้ว มันไก่แดงแห้วเลย
อือ เออเต้า เต็งนี่อยากกินต้มนี่แหละเต็งตัวดิบนี่แหละเบิ้ง
นี่มันแซ่บนะ
เออ
หืมพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้องเลย กินแบบ อันน่ะเนาะ สดๆพี่น้องบดมันบ่เหี่ยวนี่คือว่าแซ่บ มันหอม ถ้ามันเหี่ยวนี่คือบ่มันบ่อยากแซ่บพี่น้องมันบ่หอมเนาะ เขาก็ปอกกาบมันออกข้างเลยแต่ทางในมันพี่น้อง หวาน
อีโตโต
บิ๊กบูมบ่ชิมบ่
เมื่อเอาชิมอะไรอยู่ยัง
อืม
มาเป็น
อืม
หวานพี่น้องเอ้ย ขนาดหน่วยดิบได้นี่ขหน่วยชุบนี่จังสิทำใด
หน่วยเหิมมันมันกะพอดีพี่น้อง
หวานเจี๊ยบ
ภาษาบ้านเฮาว่าเหิม
หน่วยมันได้ดำเนาะ
หวานเจี๊ยบ่
อามันเริ่มอยากออกเหลืองๆนะพี่น้องเหลืองๆหุยเนาะ แต่ว่าคันว่าเป็นหน่วยชุกมันนะครับเป็นหน่วยแดงค่ะโอ้ย
นี่
หวานเจี๊ยบพี่น้องเอ้ยหวานๆหอมๆ
หวานคักพี่น้องเอ้ย
มาเลย ตีเลย
แซ่บ
หวานได้พี่น้อง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาแม่เป็นมกปลาไปขายพี่น้องเอ้ยไปหาตึกสิดุง
หมกปลาพร้อมสิย่างพร้อมพี่น้องเอ้ย
อืมสิย่างปลาพร้อม
ย่างไปขายมื้ออื่น
หมกปลาแล้วก็สิย่างปลาไปขายเนาะ
แมน
ลงทางเลย ลงสุดสูง
แกะกามันออกนวลมันก็สิเป็น สีออกเหลืองๆไปสิแหละพี่น้องเด้ นี่ นวลเหลืองๆเลยพี่น้อง เหลืองๆไปสิ เข้าปากไปเลย
อืมอืม หวานคักพี่น้องอืมอืม
หมากมันก็
ต้นนี้หวานคักพี่น้องเอ้ย
เหลืองเออ มันจะออกสีเหลืองๆพี่น้องเอ้ยถ้าว่ากลางเว้นมันสีแดงเลยพี่น้องเดี๋ยวยามแรงมันอยากเหลืองๆเพราะมันถือกับแสงไฟเนาะ
แมนอ๋อต้องพี่น้องเอ้ย ไปขายนี่ก็ได้ขายได้พี่น้องเอ้ย
ขายเขาจะขายมาละสิบพันพอได้พี่น้องเอาเห็ดก็จะขาย
หมักเงาะป่า <laughs> บ่แม่นหมักเงาะ
หรือว่าหนึ่งหมื่นกีบเนาะ เอาขาย
ขึ้นต้นไม้สูงเลยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นแต่แถวบ้านบ้านเฮานี่บ่มีดอกบ่มีมันมันบ่เกิดเนาะ
อยู่ดง
มีแต่อยู่ดงอย่างเดียวพี่น้อง
กกแข้ง ขึ้นกกแข้งผูกพี่น้องเอ้ย
ต้นไม้สูงๆโหมันขึ้น
แมน ว้าย แซ่บแซ่บแซ่บ
หลานชายไปชิมว่าโอ้แซ่บว่ะ มันหวานว่ะ หมกปลากะ เอามาใส่แล้วพี่น้องนี่ดิ เนาะ หมกปลาแล้วก็สิย่างปลาพี่น้องเอ้ย เอาละสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไว้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนสบายด
สบายีดีพี่น้อง
ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจนให้มีแต่ รวยรวยเฮงเฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนเนาะ